ตี 5:33นะครับเรากำลังเดินทางไปที่สนามกอล์ฟอัลไพน์ครับโอ้ยนัดกันเช้าเจ้ไปเจอกันอัลไพน์ฮะดูนัดกันเวลานี้ครูถ่ายยังมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย อัลไพน์ครับถึงแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เจอที่อัลไพน์ตอนเช้านะเวลา
คุณปรมะ
6:30 ครับ
ไม่คิดว่าจะเจอกันเวลานี้จะสวยงามมากๆนะครับสนามเล่นหมุดไหนฮะ
สีดำครับวันนี้
ตายห่าแล้วเล่นหมุดดำอัลไพน์
เพราะว่าโบอาร์นี่ช่วงนี้ฟอร์มสุด
อ่ะวันนี้มีปั้นจันแล้วเดี๋ยวมีน้องอีกคนหนึ่งน้องก้องยังไม่มานะดูกันครับว่าหมุดดำจะรอดไหมกับสนามกอล์ฟอัลไพน์นะครับ406 หลา
โอ้ยเช้าจังเลย
<laughs> แชมป์ไฟเอครับคนนี้ฮะ โอ้โห งามหยดอยู่คนเดียวผ่านหลุมแรกมาแล้วหลุมแรกออกอะไรฮะ
ออกเจ็ด
โอ้อ่อนจัง
พี่ออกอะไร
ออกแปด <laughs> นี่ตัวนี้ดีสุดเลย198 หลาครับพา3หลุมเมื่อกี้ออกอะไรอ่ะ
หลุมเมื่อกี้ออก double ครับ
ว้ายอ่อนจัง
สู้สามหลุมค่อยมาบอกสกอร์แล้วกัน
โอเคโอเคโอเค โอ้ยแน่นอนไปเปล่า เอ้ยโดนเด็กเปรตไป2หลุมแล้ว2คนด้วย
สวยมากครับพี่
สวยปั้น สังเกตจากรถเรานะครับว่าแคดดี้พาไปไหนนะครับเลยแฟร์เวย์ไปแล้วนะครับยังไม่พอครับยังไม่จบครับยังออกขวามาอยู่นี่ไงใช่ไหม แหกข้ามแฟร์เวย์มาอยู่นี่ครับ มาอยู่นี่เลยสถานการณ์ตอนนี้คือย่ำแย่มากนะครับตามกล้องอยู่4ปั้นจันยัง all square กันอยู่นะครับเพราะดูทางข้างหน้าสิครับ ไม่รู้จะไปทางไหนครับผม คุณผู้ชมครับสถานการณ์ตอนนี้คือวิปโยคมากๆค่ะเพราะว่าไอ้ดอกนี่มันกินดิฉันค่ะ สวย
ลาลาลูลาลีลาลาลา
อารมณ์ดีอารมณ์ดี อุ้ยเหี้ยปะ เฟดไปเฟดไปอีกไปอีกลึกๆแม่งก็ยังตีได้อีก
ลาลาลาลูลาลีลาลี
ลาลูลาลูลาลาดี
หน้าเมื่อพี่เหมือนไอ้นกทวิตตี้อ่ะไอ้ตัวสีเหลืองอ่ะ
เฮ้ยบูลลี่เหรอ
บูลลี่ไงมันน่ารักก็ตาย
ฉันจะต้องตามมันให้ทัน กินฉันอยู่7แต่มันกินฉันอยู่1
ดัสตินจอห์นสัน
โหเฮ้ยลูกนี้สวยว่ะเฮ้ย
มันจันพาห้า เฮ้ยน้ำกระจายไหม น้ำกระจาย 3ครับ เพื่อขึ้นไปทำเบอร์ดี้
เฮ้ยไหลมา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  โอ้ไหลนิดเดียว จบเรียบร้อยครับ เอาพาย18หลุม ผมบวกเขา1 point นะครับเอ้ยรอบแรกเท่าไหร่นะ3 point อ้าว
ไม่พอหักลบแล้วเหลือ point เดียวไง
คุณเนี่ยนะเราเล่นหักลบไง
เอามาดู
เราเล่นหักลบไง
หักลบเหลือ1 point ไง
เขาโกงผมครับทุกคน
ผมไม่ได้โกง
ปรมา
เดี๋ยวก่อน
โกงผม
ก่อนอื่นอ่ะเอาค่ากินฟรีกล้องคืนมาก่อน
เออกูไม่ให้แล้ว
ก็ไม่ต้องออกให้มัน
ใช่ให้มันออกเอง เออตายโอเคโอเคเจอกันฮะเดี๋ยวกินข้าวด้วยฮะ
สนามที่ผ่านไปนั่นคือสนามอัลไพน์นะครับ แล้วก็บอกทุกท่านก่อนว่าสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ย member only นะครับ เดินไก่กาดุมๆเข้าไปเนี่ยไม่ได้นะฮะเขาไม่ให้ตีนะครับ คุณต้องมี member พาคุณเข้าไปเป็น guest เนี่ยตีได้ แล้วก็วันนี้ครับเช้าเหมือนเดิมตอนนี้6:30แล้ววันนี้จะไปตีกันที่สยามมาที่คลับ Water Side ครับ วันนี้ก็จะเป็นรอบสื่อเลยเชิญผมไปนะฮะขอบคุณผู้อนุเคราะห์ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็บอกก่อนว่าตอนนี้เริ่มมีไอเดียว่าใน 1 เดือนเนี่ยผมจะพาคนในกอล์ฟเกรด A เนี่ยหรือว่าคนใน YouTube ก็แล้วแต่นะ ใน 1 เดือนผมจะสร้าง 1 ก๊วนขึ้นมา แล้วก็พาทุกคนไปตีกอล์ฟในสนามที่คุณเคยเห็นเนี่ยผมจะพาไปเลย ราคาพิเศษถ้าสนใจเนี่ยลองคอมเมนต์มาหน่อยว่าโอเคสนใจสนใจผมจะได้ลองเริ่มสักไม่ปลายกันยาก็ต้นเดือนตุลาผมจะเริ่มเลย ที่คิดเอาไว้นะคือแบบดูดีเลย สบายเลย ตกเย็นมี จิบๆ <laughs> ไม่มีเรียกเพราะว่าคราวที่แล้วปลิวไปรอบนะเดี๋ยวเมียด่าอันนี้เอาแบบพี่น้องมาเจอกันโอเคเดี๋ยวเจอกัน Waterside ครับไปนี่แบบ คนในก๊วนขึ้นรถครบแล้วฮะ วาวจรุวัฒน์เลิกพากย์บอลแล้วฮะตีกอล์ฟนะครับตอนนี้นะครับ พี่ชี้นี่ก็เลิกไตรกีฬาแล้วครับมาตีกอล์ฟครับ วันนี้สบายแล้วเพราะว่าในสนามมีใครหัวใจวายพี่ชี้ปั๊มให้ได้แน่นอน
หมายว่าเราตีหลุม1แล้วถ้าวายหลุม18ไปไม่ทัน
<laughs> พ่อผมมาด้วยครับนี่ พ่อวันนี้รีวิว Waterside นะ
ได้
รถตู้เป็นไงพ่อ
เยี่ยมยอดเลย
เออข้างๆนี่เขามีไวน์ให้ด้วยนะพ่อนะ
ใช่ใช่
ไวน์นี่คือเปิดได้ฟรีเหรอพี่
ขอโชว์ไป3 ปีแล้ว
นี่พ่อแอบซ้อมครับพ่อพัดโชว์หน่อยเร็ว นี่มือเก๋ามือเก๋ามือเก๋าเรามี dolly ส่วนตัวนะฮะ
สวยค่ะ อย่างนี้
โอ้แฟร์เวย์พ่อ
ที่สั่งมาให้ไปซ้ายไว้
นี่
หลังถ้าผมว่างผมเอาพ่อมาเล่นด้วยนะ
เอานะพ่อเอานะ
เดี๋ยวขอต่อให้ลุงหน่อย มาแล้ว
สวยพี่
ยอดเอาเลย
สกอร์ตอนนี้เรายังไงอยู่ square
เย้
สวยค่ะ
โอ้ยสวยมากเลยเข้าแล้ว ตามลมด้วย
ดูคนถ่ายครับสภาพคนถ่ายครับ
ไกลอยู่นี่อีก
นักพากย์บอลแห่งคลื่น 99 และ True Vision เฉือนเฉือนเฉือนอยู่โอเคแฟร์เวย์ด้วยนะ
พา4 289ครับ ยังไงฮะหลุมนี้
ผมว่ามันจะทะลุไปถึงแคดดี้ข้างหลังนั่นแหละ
ไหนผมขอดูสิ
ไกลไปกล้องเห็น
289ครับระยะได้ไม้หนึ่งมารุต320หลา
ชิบหายรวบแล้ว
เป็นไงฮะ
ไม่อยากเล่นกอล์ฟหรอไม่อยากเล่นกอล์ฟ ไม่อยากเล่นกอล์ฟแล้ว ทีมโดนอะไรครับ
ทีมโดนอยู่สิวๆฮะ
เท่าไหร่
5เหลือ7หลุมเดี๋ยวเราปลดสบาย
ๆช่วยพูดถึงพ่อลูกคู่นี้หน่อยฮะ
ถ้าเทียบเป็นระเบิดปรมาณูก็ฮิโรชิมา
คือบางทีอาร์ตมันตีเนี่ยมันอาจจะมีหัวร้อนแต่ที่มีพ่อมาช่วยเบรก
แล้วพ่อก็บอกว่าดีมากลูก สุดยอดอาร์ต
สวยมากเลยเข้าแล้ววงมาแล้ว จะมีใครรู้ใจอาร์ตเท่าพ่อ
ทุกเม็ดลูกทำไม่ได้เยี่ยมมากลูก
โอเค
เยี่ยมมากลูกเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมมากลูกอีก7หลุมเยี่ยมมากลูกพ่อรอบแรกตีเท่าไหร่
38
โอ้เฮ้ยพ่อ39
39เออ39
ลูก38พ่อ39ประเทศไทยใครก็ได้ครับ มาดูคนนี้ดีกว่าครับทีเด็ด17ทราย
ตั้งแต่วงการกอล์ฟเคยมีคนเล่นกอล์ฟมาผมยอมรับตรงๆว่าผมคือคนที่มีพรสวรรค์กับการระเบิดทรายมากที่สุด เดี๋ยวทำให้ดูทักษะการระเบิดทรายในขีดเส้นหลังลูก1เส้นเปิดหน้าไม้ใช้เบ้าของเหล็กในการตีหลังลูกประมาณ3มิลลิเมตร แบบนี้ไง
ลงน้ำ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 
ผมยอมรับตรงๆว่าผมคือคนที่มีพรสวรรค์กับการระเบิดทรายมากที่สุด
หลุมสุดท้ายแล้วครับนำอยู่4ดูที่เหลือเท่าไหร่หรือว่าจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ บิดาชิปมาแล้วครับบิดาโอ้โหมันจึกไม่หน่อย โอเคพ่อได้อยู่ทางขึ้น ช็อต2ครับโอ้ยดูดีดูดีดูดี โอเค
ตอนนี้เนี่ยลูกตกอยู่ในหลุมอุกกาบาตตรงนี้ drop ไม่ได้ด้วยนะครับนะแคดดี้บอกตกตรงขอบกรีนนะครับแล้วให้วิ่งเข้าไปนะครับดูทำได้แบบที่แคดดี้บอกไหม โอ้สุดยอดครับไปนู่นแล้วครับ พิชิตพัทเบอร์ดี้นะครับนี่นะฮะในหลุมนะฮะทางตรงเล็งตรงไหนครับเล็งตรงไหนครับ
เล็งอ้อมใบไม้
เล็งอ้อมใบไม้นี่เลยนะฮะถ้านับนี่คือมองอีกทางนึงนะฮะไม่ได้มองหลุมนะฮะดูนะฮะ
เอาเป็นว่ากูจะพัดไม่ได้ก็เพราะมึง
เอาละฮะโอ้โหจอดดับเครื่องก่อนครับดูแล้วสุดยอดเฮ้ยดูดิดูดิสุดยอดตรงนี้สุดยอดโอ้โหดูฮะสุดยอดแล้วสุดยอดเยี่ยมพี่เนี่ยฮะแต่คนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนะครับ โอ้พัดพาน้ำหนัก จอดไหมไม่ถึงแล้วครับ
อะไรครับครับผม
ให้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยถึงไหมไม่ถึงพ่อ
เราสองโบกี้นะ
double par
เราลงพาคู่นี่กลับมาบวกเลยนะ
ตอนนี้พ่อกับอาร์ตครับสถานการณ์คือโบกี้ไปแล้วนะครับเขาพัดพา2คนดูซิว่าจะได้หรือไม่ เฮ้ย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  โอเค ชนกันหมด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ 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 จบเรียบร้อยครับ water side ครับ พี่ชิกับพี่วาว4 point ครับ หวานหวาน
ครับโอ้เราได้แค่ดีสวยว่ะ
อ้าวพ่ออัดไว้อยู่นะแม่ดูแม่ดูนะ
ไม่มีไปอัดที่
<laughs>